อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่ 25 มีนาคม 4:30 นนะครับ คลิปเมื่อเช้าโดนบ่นเลย บอกว่าให้แคปหน้าจอทำไมก็รู้อยู่ว่า แคปหน้าจอกันลำบากสวกันทั้งนั้น บางตัวก็บางโตลืมไปเพราะบางโตมัวแต่จะให้เห็นรายละเอียดเยอะๆไง บางโตลืมไปบางโตขอโทษจริงครับเดี๋ยวรอบเย็นที่บางโตบอกว่าจะเอาไม้ดอกชั้นเดียวนะไม้เพาะเม็ดดอกชั้นเดียวมานำเสนอเดี๋ยวบางโต ลงเลขต้นดีกว่าเอาลงเลขต้นดีกว่าอ่ะนี่ดอกชมพูสวยๆสวยมากไม้เพาะเม็ดดอกชั้นเดียวนะสวยดอกใหญ่โอ้สวย สวยจัดนี่เอาที่มันโรยแล้วนี่ขนาดโรยแล้วนะสวยมากเลย นี่ สวย อ่ะ อันนี้ต้นที่หนึ่งเลยนะนี่ต้นที่หนึ่งเลขเก่าเอาออกเลยนี่ต้นที่หนึ่ง อ่ะชมพูนี้ โอ้ต้นเต็มกระถางแล้วนะครับไปเปลี่ยนกระถาง11 นิ้วเลยก่อนจะบานมันจะเป็นแดงนะ กลีบดอกมันจะเป็นแดงนะเนี่ยนี่ข้างในไส้แดงแป๊ดเลย นะครับขอบแดงนะครับเป็นอันนี้ที่ขาวนี่มันเป็นขาวอมชมพูนะกลางคืนมันจะเป็นขาวเนี่ยเป็นขาวอมชมพูออกแดงดอกใหญ่ เทียบกับมือบังโตดิ นี่ ชอบให้เทียบนี่ นะครับนี่อ่ะ นี่ ดอกใหญ่ นะครับต้นที่หนึ่งต้นละ300ค่าส่ง80เอาอย่างนี้นะลงเลขแล้วกันลูกค้าไม่ต้องแคปหน้าจอแล้วบังโตขออภัยจริงๆเมื่อเช้ากว่าจะรู้เรื่องกันโอ้โห แทบจะเคืองกันแหละ นะครับต้นที่สอง อุ๊ยอะไรเนี่ยอ๋อมีใยแมงมุมด้วยมีใยแมงมุมอยู่ข้างใน อันนี้มันอมเหลืองนะเดี๋ยวให้โดนกระแดดให้โดนกระแดดนี่ต้องให้โดนกระแดด นี่ สวยจัดนะครับสวยจัดนี่ต้นที่สอง ครับต้นที่สอง ต้นที่สองนี่ อมเหลืองอมชมพูไส้กลางขาวนี่ นะครับอมเหลืองอมชมพูไส้กลางขาว นะครับนี่สวยมากนี่ต้นที่สองกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีเอาไปทำต้นแม่ได้เลยนะครับอ้าวกิ่งแห้งเอาออกไปนี่ เอาไปตัดต่อได้เลยนะครับเอาไปตัดต่อได้เลยนะครับไม้พร้อมไม้พร้อมนะครับต้นที่สอง ต้นที่สามโอ้ยนี่หวานเจี๊ยบอันนี้ที่บางตัวว่าจะเก็บไว้ นะครับต้นที่สามนี่ต้นที่สามนี่ สวยจัดอ่ะเห็นสีกระแดดอย่างนี้เลยชัดเจนนี่ สวยมาก ดอกใหญ่ด้วยออกดอกเป็นพวง นะครับนี่ออกดอกเป็นพวงดอกใหญ่สวย ครับต้นที่สามออกดอกใหญ่ออกดอกเป็นพวง ครับต้นที่สามใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอ้ เป็นชมพูนะไม่ใช่เป็นขาวนี่ พอดอกจะโรยนี่มันออกดอกเป็นพวงอย่างนี้เลยดอกใหญ่ นี่ข้างในแดงนะข้างในแดง เห็นยัง ต้นที่สาม ต้นที่สี่ อันนี้แดงเว้ยแดงจัด เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แดงเป็นคลิปอย่างนี้เดี๋ยวดอกแดงต้องเอาดอกแดงให้พี่สงบนะนี่สวย สวยเวอร์อันนี้เห็นกระแสงเลยนะนี่เห็นเปล่านี่ ชัดเจนนะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้ เนี่ยสีแสงแดดตามธรรมชาติมันจะเห็นดอกไม้ ได้สวยที่สุด นะครับสีไฟสีแฟลชสีอะไรมันดูดอกไม้ก้องไปหมดอ่ะเนี่ย ต้นที่สี่อ่ะ ไปนะครับเห็นแค่นี้ก็โอเคแล้วนะกิ่งก้านทรงดอกนี่ไม่ต้องพูดถึง มาเต็มคือพร้อมเสียบพร้อมเสียบต้นที่สี่ โอ้ยเอาเลื่อนก่อน ต้นที่ห้า นี่ชมพูอมม่วง นี่เห็นแสงกระแดดอย่างนี้มันโกหกไม่ได้นะนี่ชมพูอมม่วงนะ กลีบดอกสวยด้วยกลีบดอกหนาเป็นกำมะหยี่ ไส้กลางเป็นเส้นแดงๆนะครับอมดำ ชมพูอมม่วงชมพูอมม่วง โอ้สวยมากนี่ชมพูอมม่วง ชมพูอมม่วงสวยสวยต้นที่ห้าต้นที่ห้า ต้นที่ห้า โอ้ยมือบางโตก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ ต้นที่ห้าอ่ะเขียน อันนี้พี่สงบเอาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับอันนี้ดอกแดงดอกแดงพี่สงบเอาดอกแดงห้าต้นนี่ โหดอกแดงมันแดงจริงมันแดงโหดมากนี่ ต้นที่หก นี่ สวยไหมนี่เห็นสีจริงเลยสีจริงกันเลยแหละนี่ ไม่ต้องเอาเอฟเฟกต์ช่วยไม่ต้องเอาไฟช่วยไม่ต้องอะไรนี่สีธรรมชาติเลยนี่ โกหกกันไม่ได้นี่เห็นเปล่า นี่คลิปๆอย่างนี้ สวยไหม นี่ไม่ต้องแคปหน้าจอแล้วทีนี้ดูชอบต้นไหนบอกเลขต้นเลยจบเลยนะครับไม่ต้อง <laughs> ลำบากแล้วขออภัยจริงๆมึงโตลืมคือมึงโตต้องการให้เห็นรายละเอียดชัดเจนมึงโตก็เอาแคปหน้าจอแล้วกัน นะครับนี่ ต้นที่เท่าไหร่ละต้นที่6อันนี้ต้นที่6นะครับทุกต้นไปขึ้นใส่กระถาง11นิ้วได้เลยนะมึงโตใส่กระถาง16นิ้ว กระถาง18นิ้วเลยอ่ะ นี่ต้นที่6ต้นที่7ชมพูดอกใหญ่ โอ้ ใหญ่บักเป้งอ่ะใหญ่เวอร์ ดูดิใหญ่เท่าฝ่ามือ นะครับที่บาน เนี่ยใหญ่เท่าฝ่ามือ ใหญ่มาก อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะอันนี้ขายความใหญ่เลยเอ้ย ขายความใหญ่โตเลยอันนี้ เนี่ย สวยไหม นี่สวยมากสวยมากนี่ สวยจัดเลยใหญ่โตขายความใหญ่โตเลยนี่ดู นะครับนี่ดู ใหญ่มาก ต้นที่7นะครับต้นที่7ดู กิ่งก้านทรงพร้อมเสียบไม้พร้อมเสียบนะไม้พร้อมเสียบ อันนี้ดอกแดงดอกใหญ่พี่สงบเอาไปนะครับ คือไม้ดอกแดงดอกใหญ่ๆพี่สงบเอาหมดนะครับมีกี่ต้นเอาหมด นี่แดงใหญ่เบ้งเลยนะครับ อันนี้ชมพูตัวนี้โอ้ยสวยจัดให้เห็นก่อนเอาที่มันเพิ่งบาน นี่ ข้างในเป็นเหลืองอมแดง ขอบเป็นชมพูกลีบดอกหนาเป็นกำมะหยี่ สวยมากสวยมากไอ้พวกเนี้ยไปถึงดอกมันจะโรยนะถ้าลูกค้าเด็ดทิ้งเลยนะครับให้ดอกรอบใหม่มันมาไม้มันพร้อมมากโอ้โหไม้มันเลี้ยงมาแบบ ดันกิ่งดันดอกนี่ สวยมากนี่ต้นละ300นะค่าส่ง85ต้นส่งฟรี จัดเลยเนี่ย สวยไม่ต้องพูดมากแล้วเนี่ยไม่ต้องดูอะไรมากเลยต้นใหญ่สวยต้นที่8นะครับต้นที่8นี่ไป เห็นกันเลยนะเห็นกันเลยนะ อะไรอีกมาอันนี้เลยอันนี้โอ้โหอันนี้รากสวยโอ้โหอันนี้ดอกสวยเวอร์เฮ้ยบางโตยืนผิดฝั่งนี่หว่าบางโตต้องยืนฝั่งนู้นนี่ นี่สวยเวอร์สวยเวอร์ นี่ ก่อนจะบานนี่ตุมๆนี่จะแดงจัดเลยนะ พอบานใหม่ๆนี่จะแบบชมพูบานเย็นจัดๆเลยนะนี่ดูนี่คลี่ให้เห็นเลยเนี่ย จัดมากอันนี้บานสัก2 วัน สวย ทรงใหญ่รากดีทรงสวยต้นที่9อ้าวสั่งก่อนได้ก่อนนะไม่มีจองไม่มีกั๊กนะครับต้นที่9สวยมากสวยมาก สวยมาก สวยต้องพูดย้ำๆหลายๆทีสวยมาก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 จริงๆนะครับอ่ะ วางยังไงดีล่ะ อ่ะมาต้นที่10โอ้โหดูทรงเลย ปึ๊บ นี่ดูแสงดูสีกระแดด มันสวยอย่างนี้แหละไม้สีธรรมชาติเนี่ย มันสวยจริงมันไม่ใช่สวยเล่นเนี่ยมันสวยจริงนี่ต้นที่10เอ้ยต้นที่10เนี่ย นี่สวยมากนะครับนี่ ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะหรอกเนาะนะครับเห็นเลยนะครับไม่ต้องอธิบายว่าไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นู่นเลยนี่ของจริงเลย แสงธรรมชาตินี่ข้างในเหลืองนี่ขอบชมพูอมแดงนี่ นะครับต้นที่10เฮ้ยใช่ไหม8 9 10นี่ต้นที่10นะครับของแท้ของแท้ นะครับ ก็ต้นละ300ค่าส่ง80นะครับ5ต้นส่งฟรี ต้นที่11นี่บานใหม่ๆ สวยดอกสวยมาก บานไปเรื่อยๆ บานไปเรื่อยๆบานจะโรย สวยปะ สวยจัด ข้างในชมพูเข้มเอ้ยมันเป็นส้มเหรอข้างในเป็นชมพูเข้มแล้วกันนะเป็นส้มไม่ได้หรอกมันเป็นส้มไม่ได้ แต่แสงที่โตดูผ่านกล้องมันเสือกเป็นส้มเว้ยเฮ้ยมันดันเป็นส้มแต่มันมองด้วยตามเป็นชมพูเข้มๆสวยมากบานใหม่ๆจะข้างในจะเป็นเหลือง นะครับ11ต้นใหญ่มากด้วยต้นนี้นี่11นี่11สวยเอาไปวางก่อน ใครชอบต้นไหนแคปหน้าไม่ต้องแคปหน้าจอบอกเลขต้นเลยนะครับเมื่อเช้าขออภัยจริงๆบางโตก็มัวแต่ลืมคิดไปเพราะว่าการแคปหน้าจอมันจะชัดเจนที่สุด นี่ชมพูดอกใหญ่ ใหญ่เท่ากระมังบ้าน สวยใหญ่อลังการนะครับ เนี่ยสวยกะละมังถังแตกอย่างนี้สวยเท่ากะละมังบ้านเนี่ยดูดิ ดอกเดียวเที่ยวทั่วประเทศเนี่ย เวอร์วังมากเลยนี่ นี่บานตามธรรมชาตินะเนี่ย นี่ อันนี้จะมองเป็นแดงก็ได้นะจะมองเป็นชมพูก็ได้นะจะโรยเป็นชมพู เนี่ยจะโรยเป็นชมพูแต่บานใหม่ๆเป็นแดง ดูสีสู้มากเลย สีสู้แสงอะนะครับสีมันจะสะท้อนออกมาสู้แสงมากนี่ นะครับ10 12นะครับสีสู้แสงต้นนี้ ดูดิ สวยใหญ่สว่างเห็นตะไคร้12นี่13ไอ้ดอกนี้ไงนี่ โอ้แล้วดูให้ดอกเป็นพวงอย่างนี้ ให้ดอกเป็นพวงเลยต้นใหญ่ พวกนี้ไปใส่กระถาง11นิ้วได้เลยนะหรือไม่ก็ขึ้น16นิ้วกระถางปี๊บแบบบางโตเลย18นิ้ว ขึ้นไปเลยไม้แบ่งตัวเร็วมากนะครับนี่ ตรงกลางเป็นเหลืองอมแดงตรงนี้เป็นชมพูขอบเป็นแดง นะครับเป็น นี่ริ้วๆนี่เป็นชมพู จะโรยเป็นม่วง โอเคยังจะโรยเป็นม่วงนะ มี3เฉดนะบานใหม่ๆบานไปเรื่อยๆบานจะโรยเป็นม่วง นะครับนี่13นะครับต้นที่13ชอบต้นไหนแคปหน้าจอเด้อต้นละ300ค่าส่ง85ต้นส่งฟรี ไปมีแค่นี้แหละขายเท่าที่มีเนี่ยแหละ นอกนั้นเขาซื้อไปขายกันหมดแล้วนะครับไม่รีไม่รออ่ะนี่ชมพูนี้สวย เอาเห็นไหมนี่ นี่โดนกระแดดโดนกระแสงจริง โอ้โห นะครับชมพูอมเหลืองอมดูตอนจะบานดูตอนจะโรยดิวะ จะโรยมันเป็นอะไรโอ้โหดูเด็กกูให้ดอกดิ โคตรหวานเลย นี่ ไม่ต้องคิดมากเลยครับสวย14เอ้ยไม่ใช่13แล้วก็14 14ถ้ามันซ้ำมันอะไรก็ขออภัยนะ12 10 11 12 13อันนี้ต้นที่14 14อ่ะ14อ่ะอยู่ตรงนี้ นะครับ อ้าวดอกแดงดอกแดงให้พี่สงบก่อนนี่ดอกแดงให้พี่สงบก่อนพี่สงบเขาสั่งแล้วไม่ได้สักทีโตไม่ได้มาคัดนี่4ต้นละอีกต้นดิ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆมีไหม อ่ะอันนี้ให้พี่สงบไปแล้วกัน15นี่สวยมากโอ้โหสวยสวย นี่5ต้นนี้ แดงเถือกๆโอ้โห นี่ ลูกค้าไม่เคยพี่สงบนี่ซื้อต้นไม้บางโตไม่เคยเลือกต้นนะ สั่งดูคลิปจะเอาอะไรสั่ง แล้วบางโตจะเอาของห่วยๆเขาได้ไงอ่ะเนี่ยก็เห็นเนี่ยบางโตจะคัดเนี่ยเห็นปะ เป๊ะให้เลยนะครับ เนี่ยบางโตเป็นอย่างนี้แหละถ้าลูกค้า ให้ความไว้วางใจบางโตจะบ้าพลังคือแบบจัดเต็มนะครับไม่ให้ใครใครบอกจะเอาไม่ให้ นะครับให้ลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจกับบางโตก่อน อ่ะมา13 14 15นี่ต้นที่15ดอกสวยไหม ตอน มันจะโรยมันเป็นสีนี้นะ นี่ตอนมันจะโรยมันเป็นสีนี้นะ นี่ต้นที่15นะครับเลขเดิมเอาทิ้งนะครับนี่ต้นที่15สวยมาก สวยเลยอ่ะสวยจริง นี่ สวยจริงสวยจริง สวยมากสวยมากสวยจริงนี่ต้นที่15ไป วางไปก่อน ต้นที่16แดงตัวนี้ นะครับคล้ายๆแดงสบายใจอ่ะ นี่ เป็น เนี่ยเหมือนแดงสบายใจทุกอย่างจะมีชั้นเดียว ต้นใหญ่กิ่งก้านใหญ่พวกนี้ไปใส่กระถาง11นิ้ว16นิ้วได้เลย นะครับ เครื่องเยอะ <laughs> เครื่องเยอะ ต้นที่16นะครับต้นที่16เอาเขียนก่อน ต้นที่16ต้นที่16เด้อ ชอบต้นไหนสั่งเลยนะชอบต้นไหนสั่งเลยนะเดินละ ต้นที่17นี่ให้มันเห็นกระแดดตอนเย็นนี่มันจะได้แบบจังๆหน่อยนี่ดูต้นที่17สวยไหม นี่ดูข้างใน ไม่ต้องแคปหน้าจอแล้วนะครับชอบต้นไหนบอกเลยเลขต้น อันนี้สบายใจเลยง่ายทีนี้คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย บอกเลขต้นมาเลยนะครับเมื่อเช้าบางโตขออภัยจริงๆแล้วก็ได้ไม่กี่ต้นด้วยลูกค้าแคปหน้าจอไม่ได้บางโตก็ไม่รู้จะทำไง เขาก็บอกมาว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้บางโตก็แหมไปไม่ถูกเว้ย ก็ใครแคปได้ก็แคปมาก็เอาไปแล้วกันเหมือนพี่อะไรอะแคปมา3ต้น4ต้นเฮีย ทวีศักดิ์แคปมาอย่างเงี้ยได้นะครับบางอีก 3-4 เจ้าแคปไม่เป็นรอต้องรอลูกก็นะเดี๋ยวบางโตก็รอแล้วกันหรือไม่ก็ใครขี้เกียจแคปแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไลน์ลงเลขให้ดีกว่า นะครับเกรงใจบางโตขออภัยจริงๆผิดพลาดลืมคิดไปว่าสวเยอะ ก็เลยเขาบางคนเขาแคปหน้าจอแล้วมันทำไม่เป็นถ้าบอกเลขต้นยังพอได้เขาบอกว่าทุกวันเนี่ยให้พิมพ์สั่งในไลน์นี่ก็ยากพออยู่แล้วบางคนนี่ต้องจับใช้ข้อความเสียงมาเพราะบางคนพิมพ์ไม่ถนัด อ่ะ ตะกี้เท่าไหร่แล้วนะ ขออภัยจริงๆครับลืม16แล้วนะ17สวยโคตรอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ ไม้ดอกชั้นเดียวราคานี้เพาะเมล็ดนะไม้เพาะเมล็ดนะ17อ่ะ17 17สวยมาก18โอ้อันนี้เป็นดาวกระจายอันนี้เป็นดาวกระจายมีขอบชมพู นี่เป็นดาวกระจายอย่างนี้เลยนะ นี่บานจะโรย บานใหม่ๆโอ้ยสวยเวอร์ สวยเวอร์สวยเวอร์กิ่งก้านสูงเอาไปตัดเสียบได้เลย19 ใช่ไหม17เอ้ย18สิ18ขออภัย18นี่18นะครับ สวย นะครับนี่ อ่ะหันมา นี่ นี่สวยไหม โอ้สวยของแท้ ของแท้ของแท้ ไม่ต้องคิดมากเลยครับนี่สวยมากนะครับเลขเดิมมาออกนะครับอันนี้ต้นที่19นะครับต้นนี้ต้นที่19นะครับ นี่17 18 19นี่ของแท้ของแท้ สวยจัดบอกเลขต้นเลย20เอาหันมา เป็นดาวกระจายอีกแล้วนะครับนี่สวยมากนี่20เป็นดาวกระจายอีกแล้ว ต้นที่20สวยจัดนะครับ ชอบต้นไหนแคปหน้าจอมาเลยชอบต้นไหนแคปหน้าจอมาเลยเอาปากกาอยู่ๆก็ไม่ติด สวย ทีนี้ไม่ต้องแคปหน้าจอแล้วนะครับบอกเลขต้นมาเลยชอบต้นไหนบอกเลขต้นมาเลย นะครับไม้พร้อมเสียบนะพร้อมจะเอาไปตัดเสียบ20ไปทางนี้21นะครับเอาให้ มันจะได้เห็นสู้แสงนี่ สวยจริงสวยจริงสวยจริงสวยจังสวยกระมังถังแตก นี่21นะครับใช่ปะ บอกผิดอีกเปล่าวะ ตะกี้20ใช่ไหม21โอ้โหสวยมาก สวยมากนี่โอ้ยนี่ดู นี่ดูอันนี้จะโรย นี่บานใหม่ๆนี่จะบานใหม่ๆจะโรย นะครับ21นะครับเลขเดิมมาออกนะครับมันนานละ21นะครับนี่สวยโอ้สวยจริง สวยจริงสวยจัง22ชมพู ชมพูหวานหวานนี่22ชมพูหวานหวานนี่บานใหม่ๆ บานไปเรื่อยๆบานจะโรย นี่22ต้นใหญ่มากต้นใหญ่เวอร์ นี่22อันนี้จะเห็นใกล้เคียงใกล้พวกไม้ไทโซโคตานัมนะ ไทโซโคตานัมจะเป็นอย่างนี้ แต่กลีบดอกมันป้านดีนะครับนี่22 23โอ้โหอันนี้ดอกใหญ่ ชมพูแดงแดงแดงขอบขาว ดูดอกดิ ข้างในเป็นแดงนะ โอ้ยเหมือนโปเซดอนเลยข้างในเป็นแดงนะแดงจัดแจ๋เลยแดงแดงยันไส้เลยนี่ ดูดิ นี่สวยมากนะครับนี่23นะครับแดงยันไส้เลยต้นใหญ่มาก23เฮ้ยมันจะโรยมันจะเป็นม่วงเว้ยเฮ้ยพอโรยแล้วเป็นม่วงเฉยพอโรยแล้วเป็นม่วง นี่พอโรยแล้วเป็นม่วง เว้ย ก็เพิ่งเห็นนี่แหละไม่ใช่เห็นก่อนหรอกเห็นพร้อมกันเนี่ยจะโรยแล้วเป็นม่วงเนี่ยเป็นม่วง เป็นชมพูอมม่วงพอจะโรยนี่เพิ่งเด็ด 23 23บานใหม่ๆเป็นแดง บานไปเรื่อยๆสีจะอ่อนลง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 พอจะโรย เดี๋ยวเป็นม่วง23 24โอ้ยอันนี้สวยมาก อุ้ยสวยเวอร์ ออกส้ม ชมพูนะอันนี้คือชมพูข้างในเป็นเหลืองนะใครมองเป็นส้มก็ถือว่าตาถึงแล้วกัน นะครับเนี่ยต้นเนี้ยมีปัญหามากเลยต้นส้มดอกส้มใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นชมพูไส้ในเป็นเหลืองเหลืองชัดๆเลยเห็นไหม นี่ ใครมองเป็นส้มก็อ่ะเป็นส้มนะครับบางตัวขี้เกียจเถียงด้วยนะครับบางตัวก็จะบอกอยู่นั่นแหละเป็นชมพู24 24สวย สวยจัดสวยจัดนี่24ไส้กลางเป็นชมพู เอ้ยไส้กลางเป็นเหลืองเนี่ย ไส้กลางเป็นเหลืองเห็นไหมเห็นชัดๆเลยนะไส้กลางเป็นเหลือง25นี่ แดง จัดจัด แบบนู้นอะแบบให้ของคุณพี่สงบไปอะ นี่แดงโหดโหด แดงยันไส้ยันพุงเลยแต่พอตอนโรยออกชมพูนะ นี่แดงจัดจัดแดงโหดโหดแดงยันไส้ยันพุงนี่ นะครับ25ครับ25 25นะครับปึ๊บนี่ หูแดงจัดมาก26โอ้ชมพูเข้มๆพอจะโรยแล้วเป็นอมม่วง นี่ชมพูเข้มมา ชมพูเข้มปิดเลยนะนี่แต่พอโรยแล้วอมม่วงเว้ยเฮ้ย ไม่ใช่อมม่วงไว้ม่วงเลยเว้ยเฮ้ยนี่พอจะโรยดูตอนต้น นี่ดูเป็นม่วงเว้ยเฮ้ยพอจะโรยแล้วเป็นม่วง อันนี้ดอกรอบนี้มันกำลังจะโรยนะเพราะมันบานเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยนะครับเนี่ย พอโรยแล้วเป็นม่วงเว้ยเฮ้ยนี่ พอโรยแล้วเป็นม่วงเฉยๆอย่างนั้นแหละนะครับนี่ นะครับ20เท่าไหร่เนี่ย25อันนี้26 26ชมพูเข้มๆพอจะโรยแล้วเป็นม่วง26 26นะครับนี่ อ่ะ26ต้น อันเนี้ยลงไปยัง นี่ลงไปยัง นี่ยังอยู่ว่ะ อ่ะ27นี่27อันนี้เป็นม่วงนะเป็นบานใหม่ๆจะเป็นแบบนี้ นี่บานใหม่ๆเป็นแบบนี้ บานไปจะอมม่วง นี่เป็นชมพูอมม่วงนี่ เท่าไหร่แล้วตะกี้27แล้วใช่ไหม25 20เท่าไหร่เนี่ย23 24 25 26 26อะนะ26อันนี้27นี่ เป็นชมพูอมม่วงอย่างนี้ นะครับเป็นชมพูอมม่วงอย่างนี้นี่สวยมากนะครับ27นะครับอ่ะเขียนก่อน 27เลขเดิมมาออกนะครับ27สวยเวอร์ นะครับนี่ใครชอบทักมามีเท่านี้ไอ้พวกตรงนั้นก็ ดูกันแล้วกันนะครับแล้วใครจะเอานี่ ม่วงพาสเทล ม่วงพาสเทลกับชมพูผีเสื้อ ตัวนี้ขอ1,000 บาทค่าส่ง100เหลืองทองอุไรขอ1,000 บาทค่าส่ง100ลูกไม้ต้นนี้ดอกเยอะมากขอ1,300ค่าส่ง100แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ขอ1,000 บาทค่าส่ง100อันนี้ขอ1,000 บาทค่าส่ง100แดงสบายใจขอ1,000 บาทค่าส่ง100แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ขอ1,000 บาทค่าส่ง100นะครับชมพูทรัพย์เจริญต้นนี้ขอ1,000 บาทค่าส่ง100นะครับ แล้วก็ลูกไม้ดอกแดงดอกใหญ่อันนี้นะครับนี่เป็นลูกไม้ดอกชมพูขออภัยชมพูอมขาวนี่ นะครับนี่นะครับขอ1,000 บาทค่าส่ง100นะครับ มันมีถึงต้นที่อะไหร27ใช่ไหม นี่ชมพูนี้ นะครับนี่ชมพูนี้นี่28อันนี้ไม้สีเสียบยอดนะต้นที่28ต้นเบอเริ่มเลย28นะครับ28อ่ะเดี๋ยวจะเอาให้ครบก่อน28นี่ ต้นละ300ค่าส่ง80นะ29ม่วงตัวนี้ สวยมาก29ม่วงตัวนี้ นี่29ม่วงตัวนี้นะ นี่29สวยอ่ะสวยจัดเลย30ลูกไม้ตัวนี้สวยไหม นี่30อ่ะจะได้ครบ30ต้นนี่อ่ะ พวกนี้ต้นละ300ค่าส่ง80ทั้งหมดนะ5ต้นส่งฟรี นะครับใครชอบอะไรก็ทักทายมาก็วันนี้มีมานำเสนอเท่านี้ครับฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตาม ใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นสั่งต้นไม้ก็ Line @littlegarden นะครับสั่งต้นไม้ Line @littlegarden สั่งได้เลยข้างล่างนี้ นะครับชอบก็ทักทายมา โอ้ดูขาว ขาวดอกใหญ่แล้วก็มีสีของตอต้นใหญ่มากนี่ขอ 2,000 นี่แดงสบายใจนี่ขอ 1,100 นุ่นลูกไม้ใหม่ขอ 1,500 นี่ชฎาเพชรชฎาเพชรนี่ขอ 10,000นะครับ เพชรบ้านนา อันนี้ขอ 20,000นะครับ F1 นะ F1 เพชรบ้านนา ขอ 20,000 F1 40,000 นะครับ ยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงต้นสีทองดอกสีขาวดอกใหญ่มีต้นเดียวในโลก ไปหาก่อนเลยให้มันได้แบบนี้นะครับบางถ้าบอกว่าไอ้บางโตแม่งเวอร์พูดจาเวอร์วัง ไปหาให้ได้แบบนี้สักต้นหนึ่งบางโตควานหาแล้วไม่เจอ ไม่มีทำไม่ได้หาไม่ได้นะครับนี่ขอ 40,000 มีต้นเดียวที่ โขดไม่กิ่งก้านลำต้นไม่ได้เขียวสีทองแบบนี้ ดอกแบบนี้มีต้นเดียวครับ นะครับ แล้วก็ไม้เพาะเมล็ดอันนี้ก็มีต้นเดียวในโลกเหมือนกันแดงอุดมสุข ไม้สามชั้นกลีบดอกสั้นนะครับบานตะงานแบบนี้ สู้แดดสู้ฝนสู้ลมนี่โดนแดดแล้วจะบานอย่างนี้ แต่สีโดนแดดเป็นไง สว่างสว่างแบบสว่างจ้าสว่างโล่งสว่างเวอร์ สวยมากนะครับเต็มกระถาง80 เซนรากใหญ่รากเยอะอันนี้ขอ10,000นะครับค่าส่งก็500ชอบต้นไหนอะไรยังไงมา 3,000 อ่ะขอ2เท่าไหร่วะ ขอ 2,000 งั้นขอ 2,000นะครับใครจะเอาขอ 2,000นะครับนี่ต้นนี้ต้นหนึ่งขอ 2,000ใครจะเอาขอ 2,000ชอบก็ทักมานะครับนี่ใครจะเอาทักมานะครับ ชอบต้นไหนอะไรยังไงทักมานะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครสั่งไม่ได้ก็เดี๋ยวบางโตลงเลขต้นให้ใหม่แล้วกันไอ้ที่ใครเอาไปได้ใครสั่งได้หรืออะไรได้นะครับใครแคปหน้าจอได้เดี๋ยวบางโตถอนให้คืนนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลงเลขต้นแล้วกันนะครับง่ายๆไม่งั้น <laughs> ขออภัยจริงๆนะครับเคืองกันเลยแหละคือทำไม่ได้อะบางโตก็บอกไปทำดีทำไม่ยากก็เขาบอกว่าก็มันเขาสวทำไม่ค่อยได้ นะครับก็ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยชอบอะไรก็ทักมาแล้วกัน อันนี้ของพี่อะไรพี่ก้อยรับต้นไหนไปแล้วบางโตแคปหน้าจอไว้หมดแล้วนะครับก็วันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับอ้าวแล้วก็มีโป๊ยเซียนเนี่ยกระถางละ500ไอ้กระถางละอะไรนะ3กระถาง500กระถางเดียว200นี่บานใหม่ๆบานใหม่ๆ บานไปเรื่อยๆบานจะโรย นะครับมี3เฉด บานใหม่ๆบานไปเรื่อยๆบานจะโรยนี่ ในกระถางมี2ต้น เอาไปใส่กระถาง11นิ้วแกะออกเลยนะครับอย่างละต้น3กระถาง500ค่าส่ง100 7กระถางนี้ขอ1,000ค่าส่ง200ใครจะเอาทักมา ใครจะเอาทักมาแล้วก็มีไม้เสียบยอดนี่ ที่คล้ายๆช็อกโกแลตชิพเป็นลูกไม้ตัวนี้ดอกสวยมาก คล้ายๆช็อกโกแลตชิพนะนี่ ดอกสวยมากนะครับนี่ ดอกสวยเลยแหละนะครับนี่ สวยงามอลามตาเลยแหละนี่500ค่าส่ง80ต้นนี้พี่เป็ดรับไปแล้ว นะครับนี่แม่ไม้ต้นนี้ยังอยู่แม่ไม้ต้นนี้ยังอยู่ นี่สองสีในต้นเดียวแดงพญาเพิ่มทรัพย์ กับขาวดอกใหญ่นี่ไม้ตอญี่ปุ่น ทรงสูงไม้เสียบยอด นะครับนี่มีสองสีอันนี้ขอ700ค่าส่ง80อันนี้ก็ขอ700ค่าส่ง80นะครับใครชอบทักมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามวะอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ